ท่านประธานที่เคารพกับผมวิทยา แก้วภราดัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ ผมได้เสนอแปรยติตัดลดงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไว้ 5% ก็มีเรื่องที่จะหารือผ่านท่านประธานไปยังเพื่อนกรรมาธิการนะครับ ในเรื่องทิศทาง บุคลากรของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่ตั้งใหม่ครับ เมื่อเราปฏิรูประบบราชการเมื่อปี 2545 นับมาถึงวันนี้กระทรวงก็ตั้งมา 20 กว่าปีครับท่านครับ ใน 20 กว่าปีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ก็ก่อเกิดสำนักงานปลัด ก่อเกิดกรมขึ้นมาทั้งหมด 8 กรม 2 สำนัก แล้วก็ 1 องค์การบริหาร เกิดขึ้นมาทั้งหมดแต่ถ้าถามว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ ในสายตาประชาชนทั่วไปเขานึกถึงอะไรครับท่าน อย่างเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายเมื่อสักครู่ สิ่งที่ท่านพูดถึงช้าง ปริมาณช้างที่ล้นป่า ถ้าพูดถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมวันนี้เราคิดถึงธรรมชาติของโลก ที่เริ่มสูญเสียความสมดุล เราพูดถึงการสร้างป่าขึ้นมา พ้นพระเอกจริงๆของกระทรวงธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็คือกรมป่าไม้เดิม เป็นกรมป่าไม้ที่ดูป่าทุกประเภทในประเทศไทยนี้ เป็นกรมที่ใหญ่มากครับ มาวันนี้ เราก็ต้องกลับมาพูดเรื่องนี้อีกว่า วันที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี่มีหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมโลกด้วยการสร้างป่าให้มากที่สุด เราก็ได้ยินเรื่องทะเลาะกันบ่อย เรื่องเขตป่าอุทยานเขตป่าสงวนเขตที่จะเป็นสปก.ทะเลาะกันข้ามกระทรวง ที่จริงกรมป่าไม้เดิมก็อยู่กระทรวงเกษตรครับ แต่วันที่กระทรวงป่าไม้ ยุบและก็มาอยู่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม กรมป่าไม้ก็แตกแยกออกเป็น 3-4 กรมในกระทรวงเดียวกัน กรมป่าไม้กลายเป็นกรมเล็กๆที่ดูป่าสงวน กรมอุทยานแห่งชาติก็เติบโตขึ้นมาดูแลเกือบทุกอย่าง กรมอุทยานชายฝั่ง ก็ดูแลป่าชายเลนทรัพยากรในทะเลก็ดูแลทรัพยากรในทะเลเริ่มกว้างขวางออกไปทั้งหมด ที่ผมกำลังพูดวันนี้ก็คือ เราได้ดูแลสร้างบุคลากร ที่จะพิทักษ์ป่า เพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมโลกนี่ ไว้ได้ขนาดไหน ท่านประธานครับ มีข้าราชการกี่คนครับในกระทรวงธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ที่มีเรียนรู้เรื่องป่าไม้จริงๆมีข้าราชการกี่คนครับที่ไปออกดับไฟป่ากับเพื่อนที่ก็ดับไฟป่ากันเมื่อ4-5 วันที่แล้ว มีข้าราชการกี่คนครับที่เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหัวหน้าอุทยานที่มีอยู่ทั่วประเทศ ที่ผ่านหลักสูตรของการทำหน้าที่ ป่าไม้อย่างแท้จริง พูดเรื่องกรมป่าไม้ถ้าคนโบราณก็นึกถึงนิยายครับ เรื่องร้อยป่าเรื่องเสือกินสัตว์พนักงานป่าไม้ที่พิทักษ์ป่า ท่านประธานเชื่อไหมครับว่า โรงเรียนป่าไม้การป่าไม้ของประเทศไทยนี่ปิดไปร่วม30 ปีแล้วครับ ปิดไปตั้งแต่ปี 2536 โรงเรียนป่าไม้ตั้งแต่ปี 2480 กว่าๆรักษาความเป็นโรงเรียนป่าไม้ผลิตนักเรียนป่าไม้ระดับ ประกาศนียบัตร2 ปี แล้วก็ส่งรับราชการพิทักษ์ป่าทั่วประเทศ วันนี้โรงเรียนป่าไม้ปิดไป ผมเคยอภิปรายในสภาครับว่า อยากเรียนถามเพื่อนสมาชิกกรรมาธิการ ที่ไปดูแลเรื่องงบประมาณกระทรวงธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ท่านเคยถามไหมครับว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคิดที่จะฟื้น โรงเรียนป่าไม้ขึ้นมาบ้างหรือไม่ หรือวันนี้เรามีนักเรียนวนศาสตร์เพียงพอ ท่านเชื่อไหมครับท่านประธาน ถ้าท่านไปอุทยานบางอุทยาน นักเรียนจบจากวนศาสตร์และเป็นผู้หญิงไปคุมเป็นหัวหน้าอุทยานขึ้น ท่านคิดดูครับว่าโดยธรรมชาติมันจะเกิดความรู้สึกยังไง ท่านทราบไหมครับว่าพนักงานป่าไม้ที่ดับไฟป่าอยู่ทั้งหมดเป็นลูกจ้าง และก็ไม่ได้จบหลักสูตรการป่าไม้อะไรทั้งหมดไม่ได้สวมวิญญาณคนพิทักษ์ป่าอย่างแท้จริงเป็นลูกจ้างในระบบราชการทำงานกินรายวันกินเบี้ยเลี้ยงไปตลอด แต่เรากลับทิ้งโรงเรียนป่าไม้แพร่ ล้างมา30 กว่าปีครับท่าน ผมไปเยี่ยมโรงเรียนป่าไม้แพร่มาส่งเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้ว พื้นที่ยังอยู่เรียบร้อยครับ และก็มีป่าสำหรับโรงเรียนป่าไม้แพร่ฝึกนักเรียนอยู่ 4-5 พันไร่อยู่ในจังหวัดแพร่ โรงเรียนป่าไม้แพร่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ เรียนถามกรรมาธิการท่านครับ ท่านเคยถามกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไหมครับว่า อยากสร้างนักวิชาการป่าไม้อยากวนศาสตร์หรือ จะสร้างนักปฏิบัติการป่าไม้ในพื้นที่จากนักเรียนป่าไม้แพร่ ผมเรียนกับท่านเลยนะครับว่าท่านกรรมาธิการครับว่าอีก2 ปีข้างหน้าไม่เกิน4 ปีครับ พวกที่จบหลักสูตรป่าไม้แพร่ใช้ชีวิตในการทำป่าอยู่กับป่า2 ปี หลักสูตรการเรียนหนังสือ6 เดือนแล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลือนั้นอยู่ในป่าทั้งหมด กำลังจะหมดไปจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ผมเคยพูดหลายครั้งทั้งในกรรมาธิการงบประมาณ และก็อภิปรายในสภาผมไม่เข้าใจไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง แต่ไม่เคยได้รับการสนองตอบ จึงขออนุญาตเรียนถามผ่านท่านประธานสภา ไปถึงเพื่อนกรรมาธิการครับว่า ท่านเคยไปทวงถามโรงเรียนป่าไม้แพร่เพื่อมาพิทักษ์ป่าบ้างหรือเปล่า หรือท่านลืมไปแล้ว ถ้าลืมก็ผมฝากเตือนความจำไปด้วยนะครับว่ามันเคยมีโรงเรียนการป่าไม้แพร่และถูกปิดไป30กว่าปี ถ้ามีโอกาส ท่านรัฐมนตรีที่เจ้าของกระทรวงได้ฟังบ้างก็ท่านกลับไปดูแลได้นะครับ งบคงไม่เท่าไหร่บุคลากรก็พร้อมในการที่จะสร้างครับ ขออนุญาตที่จะหารือความเห็นกับเพื่อนกรรมาธิการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ